พลังแห่งจิต กุญแจสู่ชีวิตที่คุณปรารถนา สวัสดีครับทุกท่าน ขอถามตรงๆเลยนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ เคยไหมที่คุณรู้ว่าคุณมีศักยภาพมากมาย แต่แล้วทำไมมันไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน วันนี้ผมไม่ได้มาขายฝันนะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจกุญแจดอกหนึ่ง กุญแจที่ถ้าคุณเข้าใจและใช้มันได้อย่างถูกต้องเนี่ย มันจะสามารถเปิดประตูไปสู่ชีวิตที่คุณใฝ่ฝันไว้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตภายนอกของคุณมันสะท้อนจากอะไร มีคำสอนเก่าแก่ของไทยที่ผมชอบมากครับ จิตเตนะ นียติโลโก โลกหมุนไปตามจิตครับ โลกของคุณไม่ได้หมุนไปตามข่าวนะครับ ไม่ได้หมุนไปตามดวงดาว แต่มันหมุนไปตามทิศทางของจิตของคุณเอง แล้วคุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่า วันนี้จิตของคุณกำลังหมุนไปทางไหน เป็นทิศที่นำคุณไปสู่เป้าหมาย หรือพาออกนอกเส้นทางครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1916 นะครับ Chales F. Haanel นักธุรกิจและนักปรัชญาชาวอเมริกัน ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Master Key System ขึ้นมาครับ มันไม่ใช่หนังสือให้คิดบวกแบบผิวเผิน แต่มันคือระบบสำหรับการใช้พลังจิต เพื่อเปลี่ยนโลกภายนอกจริงๆครับ รู้ไหมครับว่านโปเลียนฮิลผู้ที่เขียนหนังสือ Think and Grow Rich คิดแล้วรวยที่ขายดีเป็นล้านๆเล่มทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับอิทธิพลจากหนังสือจากคำสอนของ Haanel เล่มนี้ครับคำถามคือ เอ๊ะทำไมระบบที่เก่ากว่า100 ปีเนี่ยมันถึงยังคงทันสมัยนะครับคำตอบก็คือ เพราะว่ามันเกี่ยวกับพลังจิตไงครับ จิตมันไม่เคยล้าสมัยครับ โลกภายในคือเหตุ โลกภายนอกคือผล ประโยคเด็ดของ Haanel ก็คือว่า the world within is the cause นะครับ เป็นเหตุ the world without is the effect เป็นผลครับ โลกภายในเป็นเหตุ โลกภายนอกเป็นผล ถ้าชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสับสน เหนื่อยล้าวุ่นวายคำถามไม่ใช่ว่าจะทำยังไงให้โลกเปลี่ยน แต่ควรถามว่าจิตของเราตอนนี้มันกำลังสร้างอะไร ชีวิตที่คุณเห็นมันคือสิ่งที่สะท้อนโลกภายใน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนโลกภายนอกในวันนี้นะครับ คุณต้องเริ่มจากข้างในเสมอ นะครับ Haanel ไม่ได้สอนให้นั่งฝันกลางวันนะครับ เขาบอกว่าความคิดเป็นเหมือนคลื่นพลังงาน เมื่อคุณคิดคุณกำลังส่งพลังงาน ส่งแรงกระเพื่อมนี้ออกไป แล้วจักรวาลมันจะเริ่มตอบสนอง แต่พลังความคิด ต้องมีวินัยครับ คุณต้องฝึก3อย่างนี้ ข้อแรกฝึกสมาธิ คุณกำลังโฟกัสที่เป้าหมาย หรือกำลังหันซ้ายหันขวาครับ ข้อที่2การนึกภาพการจินตนาการครับ วันนี้คุณเห็นภาพฝันภาพความสำเร็จของคุณอยู่ในหัวหรือเปล่า ติดในหัวเลยนะครับ คุณเห็นชัดแค่ไหนล่ะ มันต้องชัดเจนนะครับ ข้อที่3คือความศรัทธา คุณเชื่อแค่ไหนว่าสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นไปได้ หรือคุณยังสงสัยในใจทุกวันยังลังเลทุกวันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณยังไม่ศรัทธามันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับ ต่อมานะครับในยุคที่เสียงดังที่สุดคือภายนอกโลกภายนอกเสียงดัง Haanel กลับบอกให้เราย้อนกลับเข้ามาค้นหาความเงียบ เพราะคำตอบที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตครับ มันอยู่ใน inner ของคุณเอง แล้ววันนี้ครับคุณมีเวลานั่งเงียบๆคุยกับตัวเองวันละสัก10นาทีไหมล่ะครับ ความคิดจะชัดเมื่อใจสงบ และเมื่อใจสงบคุณจะได้ยินเสียงที่บอกว่า ก้าวต่อไปคืออะไร น้ำนิ่งยิ่งใสครับ ใจนิ่ง ยิ่งใหญ่ คุณเคยปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ Haanel บอกเอาไว้ว่าความคิดคือเมล็ดพันธุ์คุณหว่านความคิดอะไรลงไป จากนั้น ก็ต้องดูแลมันรดน้ำมันทุกวัน เพาะมันด้วยสมาธิ นะครับจินตนาการแล้วก็ศรัทธา คำถามคือวันนี้ คุณรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดแบบไหนอยู่ครับ เมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องใช้เวลาเช่นเดียวกับชีวิตคุณครับ มันเติบโตตามกฎของธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่โชคชะตา Growth by law not by luck นะครับ เอาละครับวิธีฝึกง่ายๆแต่เปลี่ยนโลกได้จริงครับ ข้อแรกครับ ฝึกนึกภาพความสำเร็จทุกเช้า สัก10นาที เห็นมันให้ชัดเจนที่สุดรู้สึกถึงมันเหมือนมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วพูดกับตัวเองว่าความคิดของฉันกำลังสร้างความสำเร็จ ข้อที่2นั่งเงียบๆครับ ง่ายมากเลย นั่งเฉยๆอ่ะ สักวันละ10นาที แล้วฟังเสียงในใจ ฟังหัวใจของคุณ แล้วฟังจักรวาลครับ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลในความเงียบ ข้อที่ 3 ขอบคุณ 3 เรื่องครับ เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณคน ขอบคุณสัตว์สิ่งของได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณที่มีรถยนต์ ขอบคุณที่มีปากกา ขอบคุณที่ได้ฟังคลิปนี้ของกัปตันเปาก็ได้นะครับ แล้วทบทวนเป้าหมายของคุณอีกครั้งครับ พูดกับตัวเองว่า ฉันขอบคุณสำหรับชีวิตที่กำลังงอกงามอย่างสมบูรณ์แบบ คุณอาจถามว่าแล้วสิ่งนี้ใช้ในธุรกิจได้ไหม ผมขอบอกว่าได้แน่นอนครับ ธุรกิจคือคน คนก็คือธุรกิจครับ การใช้พลังจิตในฐานะผู้นำคือสิ่งที่ทรงพลังมากๆที่สุดเลย รู้ไหมครับ คุณนึกภาพองค์กรแบบไหน คุณสื่อสารภาพนั้นไปสู่องค์กรของคุณได้ชัดเจนแค่ไหนแล้วครับ คุณฝึกความเงียบเพื่อฟังแนวทางใหม่ๆหรือยัง และที่สำคัญคุณสร้างวัฒนธรรมของความกตัญญูรู้คุณรู้รักสามัคคีในองค์กรหรือเปล่า มันใช้ได้หมดเลยครับ บทสรุปจากใจเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกลับไปวันนี้พร้อมกับคำถาม1ข้อนะครับ จิตของคุณกำลังเขียนเรื่องอะไรอยู่ครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตคุณคือผลผลิตของสิ่งที่คุณคิด คุณฝัน คุณเชื่อครับ เชื่อว่าคุณไปได้ไกลไหม เชื่อว่าคุณเปลี่ยนตัวเองได้ไหมครับ และอย่าลืมครับว่า จิตเตนะนียติโลโก พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ โลกหมุนไปตามจิต ถ้าคุณเปลี่ยนจิต โลกทั้งใบจะเปลี่ยนตามครับ วันนี้คุณมีพลังนั้นอยู่ในตัวคุณแล้วครับ แล้ววันนี้คุณหันกลับมาใช้มันอย่างตั้งใจ ขอบคุณจากใจครับ แล้วพบกันบนเวทีแห่งชีวิตที่คุณคือกัปตันนาวาชีวิตของคุณเอง สวัสดีครับ